นี่อาจเป็นการเอาตัวรอดบนเกาะร้างที่ตื่นเต้นและตลกที่สุด เพราะพี่เทียนฉีดันพาพี่ใหญ่ที่ติดอันดับหนึ่งขึ้นเกาะมาลองใช้ชีวิต ทั้งสองไม่เพียงแค่ตกปลาฉลามด้วยอวน และออกไปเก็บของทะเลจนได้กินอาหารทะเลสุดหรู ยังทำให้พี่ใหญ่กินผลไม้ป่าจนท้องผูก รวมถึงการแกล้งกันแบบสารพัดของทั้งสอง ที่ตลกจนอดหัวเราะไม่ได้ ตอนแรกพี่ใหญ่ก็กลายเป็นพี่ใหญ่ นี่จะไปฮันนีมูนที่เกาะหรือบังคับกันแน่ ที่แท้พี่คนนี้เคยบอกว่า การเอาตัวรอดบนเกาะของพี่อากาศไม่ใช่เรื่องง่ายเหรอ ในวันท้าทายฤดูกาลนี้ กลับคิดจะหนีไปก่อนสู้ นี่คือห้องน้ำสาธารณะเหรอ อยากมาก็มาอยากไปก็ไป ต้องจ่ายราคาบ้างสำหรับคำพูดรุนแรงที่พูดออกไป ที่พูดไปนั้น แม้แต่พี่ใหญ่ที่อันดับหนึ่งก็ไม่เว้น พี่ใหญ่ที่ถูกมัดที่แป้นพิมพ์ มีความสุขที่ได้ตามพี่เทียนชีมายังเกาะร้าง ก่อนนี้มีรูปร่างคล้ายกระรอกชื่อว่าเกาะอุลตร้าแมน เคยทำให้พี่เทียนชีผอมลง สิบสาม กิโลกรัมใน สิบ วัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด อันดับหนึ่งคนนี้ พี่หมาป่ากำลังจะโดนพี่เทียนชีเล่นงานหนัก แต่ทว่าเขาดูเหมือนยังไม่รู้ถึงความร้ายแรงของปัญหา พี่หาเลิกมองเถอะ เตียงมันไปไกลแล้ว เมื่อมาถึงแล้วก็ต้องยอมรับ ยอมเป็นของฉันเถอะนะ เอาตัวรอดบนเกาะร้างเหรอ อย่างน้อยฉันก็เป็นเซียนกลางแจ้ง ใครกลัวใครกันล่ะ พี่หลังต้องกัดฟันสู้ ตามพี่อากาศมาที่ที่พักเก่า ตั้งใจจะสืบทอดของที่เก็บไว้ในรอบแรก แต่บ้านริมทะเลเก่า กลับกลายเป็นบ้านของขอทานไปแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับบ้านหลังใหม่ที่สร้างขึ้นตรงหน้านี้ พี่หลงรู้สึกท้อแท้ในทันที อย่างไรก็ตาม พี่เต้ยกลับรู้สึกภูมิใจกับเตาผิงหรู ที่เคยสร้างด้วยปูนซีเมนต์ แต่วันนี้ยังคงเห็นได้ชัดเจน เดี๋ยวนี้แค่ต้องซ่อมแซมเล็กน้อย หลังจากนั้นอีกสาม ปี คงจะได้อยู่กับพี่หลง ในตึกสูงกลางป่าแล้ว นี่คือการพาพี่ใหญ่ขึ้นมา ฉันซื้อตกปลาสองชุด และเน็ตหนึ่งอัน หม้อหนึ่งใบและเครื่องปรุงบางอย่าง ส่วนอื่นๆเหมือนกับชามและไส้กรอกเดิมๆ ทำไมต้องเป็นล้อ พี่หลางคุณเอาอะไรมาบ้าง ผมก็เอามาแค่กระเป๋าใบเดียว รู้ว่าคุณเอามากระเป๋าใบเดียว คือในกระเป๋าคุณมีอะไรบ้าง ก็แค่ของที่ผู้ชายใช้กัน สะดวกที่จะแสดงให้ทุกคนดูไหม อืมไม่รู้สิ ไม่รู้หลังจากโดนพี่ใหญ่ตบด้วยความรัก พี่เทียนฉีรีบไปหาคนที่ เริ่มจัดการที่พักพิง มีเพียงพอ ของแห้งและเชือกที่ผูกมัดได้แน่น เชื่อว่าที่นี่ในคืนวิวาห์ไม่น่าจะมีปัญหา พี่หลงกำลังจะกระหายน้ำจนแทบจะหายไป เพิ่งหาเจอขวดน้ำแร่ปี แปดสิบสอง แต่เพราะด้านในมีแบคทีเรียที่ร้ายแรง จึงต้องมองน้ำแล้วอดกระหาย ใช้ล้างเขียงที่ใช้เฉพาะสำหรับแผ่นไม้ในห้องโถงนี้ กลับค่อนข้างเหมาะ ใช่แม้แต่พี่หลางก็ยังสงสัยว่า ไม้กระดานจะรับน้ำหนักของทั้งสองคนได้หรือไม่ เกิดความกังขา แต่จริงๆแล้วไม่ต้องกังวลเลย ถ้าเขาลงมาจริง ฮ่าฮ่าแม่ธรณีก็ต้องรับไว้ใช่ไหมใช้คราดเก้าซี่ทำความสะอาดบ้านทีละห้องจนถึงขั้นทำความสะอาดทั้งโลกในที่สุดบ้านเล็กแสนอบอุ่นก็เรียบร้อยต่อไปก็ถึงช่วงที่พี่หลางรอคอยที่สุด เดินไปไม่กี่ร้อยก้าวก็พบความสดใสหลังจากผ่านพิสี เทียนฉีระบบนำทางอัตโนมัติพาเดินมาสักพักในที่สุดก็มาถึงที่นี่บ่อน้ำสวรรค์ที่น้ำใสไหลผ่านหินเพื่อเป็นการเคารพพี่ใหญ่ให้เขาลองอ่านก่อนก็สมเหตุสมผลดีนะความรู้สึกนี้มีแค่สองคำเย็นสดชื่นและใจลอยแน่นอนทุกคนอย่าได้ลองเด็ดขาดเทียนชีโกพูดอย่างมั่นใจถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดคืนนี้จะได้กินปลาตัวใหญ่แฟนคลับเก่าน่าจะรู้ดีเทียนชีโกเป็นผู้บัญชาการทัพอากาศตกปลาดังนั้นถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็ยังมีเรื่องผิดพลาดโบราณมีเรื่องโฮอี้ยิงพระอาทิตย์วันนี้เทียนชีตกปลาแต่เรื่องล้มเหลวในการตกปลาเขากลับทำได้สำเร็จเสมอนี่คือการถ่ายทำรายการเปลี่ยนชีวิตอันดับหนึ่งแผนพี่ใหญ่ทนทุกข์ใช่ไหมตอนแรกคิดว่าเหลียงเกอจะใช้พลังพิเศษได้รับชุดของขวัญเริ่มต้นจากราชาแห่งท้องทะเลแต่ใครจะคิดว่าเขาก็ตกลงมาบนโลกเหมือนเดิมและอากาศสดชื่นพี่ใหญ่เลยต้องกลับไปที่ที่พักใช้พัดใบตองสร้างลมตะวันตกเฉียงเหนือแก้หิวพอคุณขึ้นมาใช้เวลาส่วนใหญ่สร้างที่พักนี้แทนที่จะหาอาหารและน้ำก่อนคุณรู้เรื่องการเอาตัวรอดหรือเปล่าในกระเป๋ามีอาหารไหม คุณไม่ต้องสนใจเรื่องกระเป๋านี้หรอกคิดเรื่องพรุ่งนี้จะหาอะไรกินดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวก็ถ่ายจบแล้ว ที่รักไม่ต้องห่วงพรุ่งนี้ฉันจะหาปลาให้คุณกินแน่นอนพี่จางคุณต้องสุภาพกับฉันหน่อยนะ ที่ตลกที่สุดคือตอนที่พี่หลางเสนอว่าจะให้คะแนนยังไงเขียงนี้พี่อากาศรีบปิดบังทันทีโดยไม่พูดอะไรดังนั้นนี่คือการรวมดาบคู่เพื่อเข้าสู่จังหวะของการเผชิญหน้ากลางประตูหรือเปล่ากลางดึกขาชาแล้วยังสามารถลุกขึ้นนั่งได้ทันทีประสบการณ์แบบนี้ไม่มีใครเทียบได้จริงๆท่าทางแบบซุ้มทองนี้ไม่กลัวจะติดเชื้อโรคเท้าเลยจริงๆตอนนี้พวกผู้ชายเดินกัน มันยากแน่ๆฟังเสียงคลื่นทะเลแล้วหลับง่ายมากเลยนะ เรายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะ อาบน้ำอะไรล่ะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามฉันจะออกไปทำธุระหน่อยหรือว่าหลางเกอพูดว่าออกไปทำธุระหน่อยหมายถึงออกไปขโมยกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือเปล่าเพราะเขาโตแล้วของในกระเป๋าเป้ของเขามีเยอะมากทำไมกลิ่นหอมจังเลย ว้าวกลับมาเร็วขนาดนี้เพิ่งเก็บโทรศัพท์เสร็จอยากดื่มอะไรหอมๆฮ่าฮ่าฮ่า เช้าวันรุ่งขึ้นกำลังขอยืมอีกห้าร้อยปีจากสวรรค์ถ้าให้โอกาสเขาอีกครั้งเขาจะไม่เป็น keyboard warrior อีกแล้วแต่พี่รองยังคงอยากรู้วันนี้จะสามารถพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่เพราะสุดท้ายแล้วทุกอย่างต้องยอมรับพี่รองแน่นอนเป็นไปไม่ได้ที่จะบอกความจริงที่ว่ามีโอกาสสูงที่จะต้องอดอาหารต่อไปกลับกลายเป็นเหมือนเจ้านายของคุณที่วาดฝันไว้เมื่อมีการสนับสนุนจากแผนที่รอบด้านเชื่อว่าวันนี้จะได้กินข้าวกับน้าสาวแล้วนะต่อไปทั้งสองคนก็แกล้งทำเป็นตกปลาดำเนินการแบบไม่มีผลลัพธ์ต่อไปไม่คิดเลยว่าวันถัดมาหลางเกินในที่สุดก็ได้รับของขวัญมือใหม่ตกปลายักษ์จากทะเลลึกได้ เทียนชีเกอร์ที่อายุเพียงหกเดือนแน่นอนว่าไม่ยอมแพ้ พยายามสุดกำลังที่จะตกปลาวาฬใหญ่ขึ้นมา ไม่คิดเลยว่า ปูที่ยืนดูอยู่ข้างๆกลับเข้ามาเอง จริงๆแล้วมันอยากถูกนึ่งให้ดังไปเลย แต่พี่เทียนฉียังคงไม่ได้อะไรเลย เขาทำได้แค่หวังว่ากับดักนี้จะช่วยได้ จับหมูให้ได้ ถึงพื้นแล้ว ปลาตัวเล็กขนาดนี้อาจจะเป็นปลาที่หลุดรอดมา บนเกาะนอกจากปลาแล้วมีอะไรให้กินอีกไหม มีซีทรายไง มองดูปลาทะเลยักษ์ย้ายสองตัวที่พี่อากาศจับได้ พี่หลงก็เริ่มครุ่นคิด ไม่นานเขาก็ได้รับภารกิจใหม่ จากพี่อากาศ เอ็น พี ซี ส่งมาให้เขา พี่หลงไปช่วยตักน้ำกลับมาหน่อย เดี๋ยวฉันไปหาป้าเอง ให้ฉันไปเหรอ ก็ได้ เมื่อวานต้นหญ้านี้หายไปไหน นี่มันจะตักน้ำยังไง พี่หลงไม่มีความยุติธรรมเลย แท้จริงใช้เหล็กเชื่อมของเขามาตักน้ำ ยังถ่ายทำไว้อย่างละเอียดอีก ในขณะที่ฉันไม่รู้เลย ตอนนั้นยังดื่มซุปปลาที่เขาเหงื่อออกมา การกระทำครั้งนี้ จนกระทั่งตอนที่ฉันตัดต่อวิดีโอถึงได้รู้ ดูแล้วแทบจะอ้วกเลย แต่ตอนนี้เทียนฉีไม่รู้เรื่องเลย ยังคงนอนขี้เกียจอยู่บนเขียงของตัวเอง โชคดีที่เตาไฟมาใช้งาน ดังนั้นเทียนฉีจึงใช้เทคนิคระดับมิชลินอย่างง่ายดาย ปรุงซุปปลาเหงื่อออก แม้ว่าเหงื่อของหลางเกอจะเปียกชุ่มเสื้อไปหมดแล้ว แต่เทียนฉีเกอร์ก็ยังเชื่อมั่นอย่างไม่ลังเล แถมยังแสดงออกอย่างมีพิธีรีตองว่า ก่อนกินปลาต้องดื่มน้ำซุปชิมรสก่อน รสชาติสดจริง ฮ่าฮ่าแต่เค็มมากเมื่อเผชิญกับงานเลี้ยงปลาที่หลากหลายตรงหน้า ทั้งสองทำได้เพียงชิมอย่างระมัดระวัง เพราะถ้ากินเร็วเกินไป แม้แต่เศษอาหารยังไม่พอให้ติดฟัน พี่ใหญ่ที่เคยอยู่จุดสูงสุดกลายเป็นเด็กล้างจาน เพียงเพราะพี่เทียนฉีวาดฝันลมๆแล้งๆอีกครั้ง บอกว่าคืนนี้จะได้กินของอร่อยมากขึ้น หลังจากนอนรออยู่สองชั่วโมงครึ่ง พี่เทียนฉีนำพี่ใหญ่ไปยังพื้นที่รกร้าง ตลาดวัสดุก่อสร้างแบบบริการตนเอง เพื่อเก็บของ เพราะมักจะเจอของดีๆอยู่เสมอ ไม่คิดว่าแรงจะยกกล่องไม้เก่ามา เพราะเขาคิดว่าแผ่นไม้ และตะปูสนิมบนแผ่นนั้น สามารถเปลี่ยนเตียงเดี่ยวในที่พักพิง ให้กลายเป็นเตียงคู่สุดหรูได้ ไม่นานเทียนฉีก็เข้าร่วมทีมเก็บของด้วย ทั้งสองเลยได้วัสดุก่อสร้างที่มีประโยชน์มาแบบฟรีๆ ถ้าฟรังกี้กลับมา คงสร้างเรือโกลเด้นแมรี่หนีออกจากเกาะได้เลย เทียนชี่พี่จะถอดโครงเหล็ก มาทำเป็นเครื่องจับปู ส่วนดาวพี่ก็สนุกสนาน แน่นอนว่าจะใช้มันทำกับดักปู หวังว่ากับดักนี้ จะเป็นการถวายความรักให้พี่ใหญ่ ต่อไปนี้คือช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวที่ทะเลของพร และชาวโรแม้ว่าทั้งสองจะได้เวลาหวานๆด้วยกัน แต่ก็เก็บได้แค่เล็กน้อยหอยทากทะเล เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ที่เทียนฉีพี่เก็บได้เต็มถังคนเดียวที่นี่ เกี่ยวกับหอยเชอรี่ ก็จริงๆแล้วมันเหมือนกับการสร้างบ้านใหญ่จากบ้านเล็กไม่ถูกต้องนัก เมื่อกี้ฝนตกหนักที่ชั้นล่าง เหมือนเมาเลย ฉันไปตลาดอาหารทะเล แล้วเราจะเปรียบเทียบกันไหม อาหารเย็นเมื่อเทียบกับอาหารกลางวัน ดูสดชื่นและไม่ธรรมดามากขึ้น อาจจะเป็นเพราะหม้อใหญ่ทำให้ดูเหมือนเก็บได้น้อย อันไหน คืนนี้ก็เพียงแค่ทนอีกคืนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็จะมีปูทรายกินไม่หมด ตอนนั้นจะหาหมอมาให้ด้วย ของคุณ แล้วหอยนางรมล่ะ ฉันกินแล้ว ร่างกายฉันต้องการบำรุง เพื่อคืนนี้จะได้มีพลัง ไม่ ไม่อร่อยเลย เฮ้ ทำไมกินเร็วจัง ว่าทำตัวไม่ถูกเลย ช้าๆทีละนิด กินแล้วก็ไม่อิ่ม หิวแล้วก็ไม่ตาย บาปกรรมจริงๆ ดูเหมือนว่าเทคนิคการพูดจูงใจของพี่อากาศจะเก่งกาจมาก จนทำให้พี่ใหญ่ไม่เต็มใจ แต่ก็ต้องตามไปอดสามวันกินเก้าครั้ง อีกแล้วฉันแอบขโมย เราไปอาบน้ำกันเถอะ เดี๋ยวฉันไปหยิบสบู่ก่อน เครือข่ายนี้สำคัญมาก เร็วจังเลยนะคุณ ทุกวันไม่ใช่ความฝันที่ปลุกพี่เทียนชี่ ไม่ใช่นาฬิกาปลุก แต่เป็นพี่ใหญ่อันดับหนึ่ง ตอนแรกพี่หลงค้นพบว่าในถังปู มีปูเต็มไปหมดแล้ว แต่พี่เทียนชี่กลับนิ่งเฉยมาก เพราะเมื่อก่อน เขายังใช้กับดักปูแบบนี้ จับหนูได้ตั้งหลายตัวเลยนะ สมกับที่มือเหล็กไร้ปราณีของเขาดูเหมือนจะมีออร่าคุ้มกัน ไม่กลัวแม้แต่น้อยกับปูทรายที่มีนิสัยดื้อรั้น ส่วนการจับของหลง ก็คล้ายกับเพื่อนของเธอที่ปากแข็งและหัวดื้อคนนั้นอาจับได้แล้วนะ ช้าๆระวังหน่อย จับที่หลังก่อนอย่ากัดฉันสิโอ๊ยกัดแล้ว รีบสะบัดเลย โอ้ โธ่เว้ย เดี๋ยวก่อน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  สุดท้ายก็ต้องเป็นพี่เทียนฉีใช้ทรายโจมตี หลังเหตุการณ์ปูโดนหลอก จึงสามารถใช้โอกาสนี้เพื่อตีซ้ำจากด้านหลังและกู้คืนผู้ประท้วงนี้ อย่างไรก็ตามในฐานะผู้จัดการปู เชื่อว่าความกลัว ได้ถูกฝังลึกไว้ในยีนของเขาแล้ว แต่หลังจากนำเหล่าผู้รอดชีวิตกลับไปที่ศูนย์พักพิง ถ้าไม่มีน้ำสะอาด จะจัดการบริการซาวน่าได้อย่างไร ดังนั้นช่างปั๊มน้ำรองจึงกลับมาอีกครั้งเป็นการชั่วคราว พี่ชายตั้งใจจะเปิดกล่องแพนโดรานี้ ขณะที่อีกฝ่ายไม่อยู่บ้านเพื่อดูสักหน่อย แต่สุดท้ายก็ยังคงควบคุมความอยากรู้อยากเห็นไว้ได้ เขาตัดสินใจรอช่วงเวลาที่เหมาะสม อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ เขายังไม่รู้ว่านี่คือแหล่งน้ำที่มีเหงื่อปน และปูที่กำลังเต้นรำแห่งความตาย ทำให้เขาเบี่ยงเบนความสนใจไปได้ ดังนั้น ทั้งสองคนจึงไม่น่าแปลกใจที่กลายเป็นบล็อกเกอร์อาหาร นั่น ถ้ากุ้งนี้มีซอสถั่วเหลืองหน่อย มันต้องอร่อยแน่ๆ ซอสถั่วเหลืองนะฉันมีนะฉันมีแล้วเธอก็มี แต่ไม่มาก คำถามทดสอบของเทียนชีเกิดนี่มันเจ๋งจริงๆให้ลังโก้เปิดของเองถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอีกสองวันเขาจะสามารถเปิดของทั้งหมดในสมบัติของเขาได้หลังจากทานข้าวลังโก้เริ่มทำด้วยตัวเองในโหมดที่มีเสื้อผ้าและอาหารเพียงพอและไม่นานเขาก็ได้เม็ดทรายสีขาวต่อด้วยการทำสองประตูและจากนั้นก็ทำแฮตทริกส่วนพี่เทียนชีทางนี้ก็กำลังไม่หยุดพักใช้หลานชายสร้างสะพานไม้เพราะมีสะพานใหญ่แล้วก็ไม่ต้องไปเอาน้ำแล้วเดินทางข้ามภูเขาทุกครั้ง ดูเหมือนว่าชีวิตที่ยากลำบากนี้ก็ยังคงเป็นที่พอใจลังเกอร์สำเร็จในการเก็บเกี่ยวเกือบครึ่งถังของทรายขาวต่อไปนี้เราจะร่วมมือกันสร้างสะพานใหญ่ไม่นานหลังจากนั้นก็สร้างบันไดขึ้นสวรรค์เสร็จสิ้นเพียงแค่ติดตั้งเสาที่แข็งแรงพอ หลังจากนั้นพี่ชายก็สามารถเริ่มการดำเนินการดูเหมือนในอนาคตทั้งสองคนจะได้พบกันที่สะพานนกกาเหว่าสะพานข้ามทะเลสร้างเสร็จอย่างรวดเร็วตามธรรมเนียมเดิมให้พี่ใหญ่ลองเป็นหนูทดลองก่อนใจฉันเย็นชานี่แหละพอดีเลย ดูสิสะพานนั่งได้แล้วพี่หมาป่าลองเดินมาดูสิฉันพูดจบแล้ว มาสิกลัวอะไร มาเลย คุณยังเป็นห่วงโครงการของผมอยู่เหรอกลัวมันจะพังหรืออะไร มีปัญหาไหมคุณดูสิมีปัญหาไหมมาเลยอย่ากลัว แค่สัมภาษณ์ก็พอดูสิสองคนก็ไม่มีอะไรหลังจากการดึงดูดระดับสูงสุดทั้งสองคนก็จับมือกันเดินไปด้วยกันนี่เป็นสะพานแห่งโชคชะตาในป่าเส้นได้แห่งโชคชะตาที่เชื่อมโยงกันหลังจากได้รับผลกระทบจากสะพานแขวนประสิทธิภาพการตักน้ำของหลางโกก็พุ่งสูงขึ้นทำภารกิจขนย้ายธรรมชาติให้สำเร็จพอดีเห็นพี่อากาศลงแจกปลาเสร็จแล้วต่อไปก็สามารถตกปลาเพื่อทดสอบดวงได้แถมยังได้ออกกำลังกายไปด้วยไม่คิดว่าพี่อันดับหนึ่งจะโชคดีอีกครั้งใช้วิธีการตัดตัวเลือกก่อนอื่นตัดความเป็นไปได้ของหวังตัวอยู่ทิ้งไปจากนั้นก็ตัดปลาวาฬออกไปเชื่อว่าทุกคนคงมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมตราบใดที่ไม่ใช่ฐานเก่ากับเครื่องวัดรังสีเชื่อว่าไม่น่ามีปัญหาหลังจากลองมาหลายครั้งเทียนชีเกอร์ก็สามารถออกตัวได้ในที่สุดเขาสามารถตกปลาได้ตัวหนึ่งปลาหินเก๋าขนาดใหญ่ที่วัดกันเป็นตันอีกฝ่ายยังหมุนวนด้วยพลังแห่งความรักหลางเกอก็ไม่ยอมแพ้ได้ปลามดตัวใหญ่อีกตัวชื่อของมันคือเครื่องเจ็ดสีเหมือนคำกล่าวที่ว่ายามอาทิตย์อัสดงพี่สะใภ้อยู่สุดขอบฟ้าพี่เทียนฉีก็ไม่ได้เริ่มรอบสองแล้วดูเหมือนว่าทั้งสองคนที่ตกปลากำลังแข่งขันตกปลากันอย่างดุเดือด นี่แหละคือความสุขเรียบง่ายของผู้ชายไม่คาดคิดเลยว่าตาข่ายของพี่เทียนฉีก็จับปลาได้เต็มที่เริ่มต้นด้วยสัตว์ทะเลยักษ์ย้ายตัวใหญ่ ตามมาด้วยสองตัวน้องที่ตามหลังมาดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งตำนานทองคำเชิญทุกคนมาที่ที่นั่งระดับพรีเมียมหลังจากนั้นก็ใช้หม้อสแตนเลสจึงพบว่าพี่เทียนชีและพี่ใหญ่สามารถใช้ชีวิตพักผ่อนได้แล้วพี่เทียนชีตัดสินใจเพิ่มหอยแซนและปูทำซีฟู้ดฮอตพอตกินด้วยกันถ้าได้ผลผลิตแบบนี้ทุกวันการอ้วนขึ้นในป่าก็ไม่ใช่เรื่องยากกดเดิมดื่มซุปก่อนอาหารแล้วก็พร้อมสำหรับป่าที่อยู่บนปลายลิ้นวันที่สี่เช้ามืดเฮ พี่ชายที่ถึงกับต้องพบว่าเพื่อนร่วมทีมหายไป หรือว่าฝ่ายตรงข้ามใช้พลังพิเศษ แล้วหนีไปก่อน ที่แท้พี่ใหญ่ไปฆ่าปูถังครอบครัว เพื่อฝึกฝนฝ่ามือเหล็กทราย ดูเหมือนพี่หลังจะได้ฝ่ามือเหล็กไร้ปราณีมาแล้ว หลังจากทั้งสองทานอาหารใต้แสงเทียน ก็เริ่มแผนการขยายเตียงเดี่ยวทันที ที่แท้พวกเขาอยากให้แผ่นไม้แผ่นที่สองได้ใช้งานสำเร็จในการสร้างเตียงคู่สุดหรู แต่ข้างหน้ายังมีความท้าทายอยู่ เฮ้หลังเกินนายเก็บไว้ก่อนแล้วกลับไปหาวัสดุ พี่ใหญ่นายทำอะไร ยังไม่เสร็จเลย นายมานั่งทำไม ฉันลืมไป นี่จะฝึกให้แข็งแกร่งดังเหล็กกล้า หรืออยากจะจูบแม่ธรณีกันแน่ ซีซั่นที่พี่ใหญ่ในซีรีส์สารคดีมาแรงทุกทรมาน จะดำเนินการออกอากาศต่อไป จัดการกับลังโก้เรียบร้อย หลังจากนี้เตียงนี้เป็นของคุณนอนตรงนี้นะ ถ้าเรานอนด้วยกันตลอดไป มันจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่าย เข้าใจผิดอะไร เราไม่ใช่แบบนั้นหรือไง ลาก่อนคุณหลงคุณต้องอธิบายให้ชัดเจน อย่าทำให้เข้าใจผิดกันนะ นี่มันอธิบายยังไงให้ชัดเจนได้ ตาของเนติเซนนั้นสว่างไสว หลังจากที่เข้าใจผิดกลายเป็นความจริง ทั้งสองคนก็นอนลงบนกระดานกลายเป็นเนื้อบนแผ่นตัก จริงด้วย เตียงคู่รูปตัวเจ็ดนี้ก็ยังคงสมเหตุสมผลอยู่ ได้คิดอะไรบางอย่างนอกจากอาหารทะเลในทะเล เขาสามารถขึ้นเขาไปล่าสัตว์ป่าได้ไหม ไม่คิดว่าเพียงแค่พูดขึ้นมา ล้อชะตาของเขาก็เริ่มหมุน ใส่สองอย่างจากสัตว์ป่า ฉันคิดว่ามีอะไรปรากฏขึ้น ที่แท้ พี่เทียนชีกลับเก็บสมุนไพรแก้ท้องผูกได้ไม่น้อยเลย ให้ลองชิมผลไม้ป่า ตลกที่สุดคือ ลองไม่รู้ว่าผลไม้นี้ กินเยอะแล้วจะทำให้ท้องผูก เขายังขอบคุณธรรมชาติที่ให้มาอย่างจริงใจ ตอนอารมณ์มาเต็มๆเขาก็คว้ามาเต็มมือ กินลงไปเต็มคำเลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดพรุ่งนี้เขาคงลำบากแน่ๆ อย่างไรก็ตาม พี่เทียนฉีไม่คิดจะบอกเรื่องจริงให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ เพราะแฟนๆต่างหวังว่า เขาจะเล่นตลกกับหัวหน้าอันดับหนึ่งอย่างสง่างาม สามปีผ่านไปฉันจะไม่กินแล้ว ให้พี่หลังกินแทน ทำให้เขารู้สึกว่าฉันดูแลเขาดี นี่เอาไปให้เธอ คุณไม่กินเหรอ ฉันกินอิ่มแล้ว ยังไงคุณก็ดีกับฉัน บนเกาะนี้มีแค่เราสองคน ฉันไม่ดีกับคุณจะดีกับใครล่ะคุณว่าไหม แน่นอนพี่เทียนฉีก็ยังมีทีเด็ดอยู่ เพราะตามความทรงจำจากการเล่นรอบแรก เขาไม่เคยเปิดทางเองมาก่อน ค้นพบที่นาเผือกขนาดใหญ่หรือเปล่า นี่ถือเป็นแหล่งคาร์โบไฮเดรตสำคัญ เมื่อต้องเอาชีวิตรอดบนเกาะร้าง ตามหลักการแล้ว ที่นี่ไม่ควรมีเผือกป่าขึ้น เทียนจีเกอร์บอกว่าก่อนหน้านี้มีชาวนาอยู่บนเกาะ เคยทำนาที่นี่ แต่ต่อมาถูกทิ้งร้าง ดังนั้นสำหรับพวกเขาแล้ว นั่นคือการเสริมอาหารที่มีค่ามาก คำกล่าวที่ว่ายิ่งพายุยิ่งมีปลาแพง แต่เน็ตของเทียนชี่เกิดก็ถูกพันเป็นเกลียวมานานแล้ว ดูเหมือนว่าต้องพึ่งการตกปลาเพื่อชดเชยความเสียหาย จริงๆหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงลังเกิดก็เป็นคนแรกที่เริ่มตกปลาสำหรับเทียนชี่เกิดที่เป็นนักบินมานานยังไงก็ยังอิจฉาอยู่บ้างเพราะเขาใช้ความสามารถจริงๆจับได้ปลาในทะเลแถมยังมีปลาใหญ่ของลุงรองเป็นทุนบวกกับมันเทศที่มีไม่ขาดสายคืนนี้ทั้งสองยังคงอยู่ในช่วงพักผ่อนและตอนนอนก็ไม่ต้องใช้วิธีร่วมมือกันอีกต่อไปต่างคนต่างอยู่เช้าวันที่ ห้าพี่ใหญ่ก็กลายเป็นผู้ที่ทรมานด้วยอาการท้องผูกเพราะเมื่อวานนี้พี่เทียนฉีให้เขากินเข้าไปด้วยหน่วยเป็นตันของเห็ดเพื่อที่จะทำให้พี่ใหญ่เดือดร้อนต่อไปพี่เทียนฉีแน่นอนว่าไม่มีทางบอกเรื่องนี้ออกไปคุณไปไหนมาพี่หลงไปทำธุระ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ทำไม่ออก เป็นแบบนี้นี่เองเดี๋ยวฉันจะทำซุปปูให้เธอดื่มนะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวฉันหยุดไม่ได้อีก ไม่มีทางหรอก อ่า จริงด้วยรอยยิ้มของพี่อากาศตอนนี้ยังยากกว่าของไอเค อีกตามหลักการคลื่นลูกใหม่ผลักคลื่นลูกเก่าแค่กินซุปปูมือนี้ ก็น่าจะก็จะทำให้หลางเกอเป็นนักรบพ่นไฟได้เร็วขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อน ตอนที่คุณไปสร้างตะวันตกคุณได้ดึงออกไปไกลหน่อยไหมถ้าดึงไปที่ชายหาดเขาจะกินหมดเลย อย่าทำเรื่องพวกนี้ที่ชายหาดเด็ดขาดนะ ไม่งั้นจะผลิตและขายเองถ้าตอนนั้นเผลอไป ให้โอริส่งออกแล้วนำเข้ากลับมาอีกละก็ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็จะกลายเป็นเครื่องจักรพลังงานอมตะไปเลยหลังจากที่หน่วยความจำเกือบเต็มหลังโก้ก็เศร้าส้อยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจก็ไปจัดการกับตาข่ายประมงด้วยกันเพื่อใช้พลังงานกันเถอะแม้จะตัดไม่ขาดแต่ความรู้สึกยังวุ่นวายเพราะความคิดถึงมันเป็นรสชาติที่ไม่ธรรมดาในใจเพื่อให้พี่ใหญ่ของเราประสบความสำเร็จในธุรกิจแก้ท้องผูกให้มากขึ้นพี่เทียนฉีเริ่มหมดแกล้งคนอีกแล้วบอกว่าผลไม้บนภูเขานี้อาจช่วยพี่หลงได้ แต่คู่แข่งไม่มีทางคาดคิดว่านี่คือการช่วยย้อนกลับเมื่อเจอกับเม็ดองุ่นป่าที่เปรี้ยวจัดนี้พี่เทียนฉีทันทีที่แสดงฝีมือการแสดง เอาสองเม็ดองุ่น เลิกเถอะผมรู้จักพลังของมัน ฉันยังคงไปสูบบุหรี่ดีกว่า องุ่นลูกนี้หวานไม่เหมือนของเธอรีบกินเลย ลุงบอกว่าหวานมากแล้ว ดูสิฉันมีสีหน้าอะไรไหม สมกับเป็นเจ้าแห่งการควบคุมสีหน้าดูเหมือนว่าเพื่อให้หลางเกิดเชื่อสนิทใจเทียนชีเกอร์ต้องยอมเสียสละตัวเองเพื่อชัยชนะแล้วตอนนี้พี่หลงที่ถูกหลอกไปแล้วกำลังเพลิดเพลินกับผลไม้ภูเขาอย่างไม่ยั้งคิดที่ส่งผลกระทบไม่ดีต่อเขาถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปคาดว่าเขาอาจจะกลายเป็นมนุษย์ปีสิวที่กินเข้าอย่างเดียวไม่ปล่อยออกจริงๆนะอาฉันรู้สึกเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเธอมีกระดาษไหมไม่มีหรอกผมจะกลับไปก่อนนะพวกพี่ผมไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้กับหมาป่าจะดีไหมเพราะสุดท้ายเขาก็คือพี่ใหญ่ของผม แต่ทั้งหมดนี้เป็นคำแนะนำจากพวกคุณผมแค่ทำตามเท่านั้น แล้วก็ดูเหมือนว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่เห็นพลังของผลสามปีเลย เมื่อวานเขากินต่อเนื่องกันเลยทีเดียว แต่ทุกคนไม่ต้องกังวล อาการท้องผูกสามปีจะไม่นานมากหรอก สูงสุดแค่วันสองวัน จริงๆนะพี่หลง ก็ยังคงไม่น่าแปลกใจที่กลายเป็นผู้ที่มีปัญหา การขับถ่ายรุนแรง ตอนนี้อยู่นอกห้องคลอดในพื้นที่รกร้าง พี่อากาศที่รอคอยอย่างยากลำบากกำลังสั่นสถาน ถ้าพี่หลางรู้ความจริงเข้า คาดว่าเขาคงเสียพี่ใหญ่ในอันดับหนึ่งไปแน่ๆ พอพี่หลางกลับมาก็รีบตั้งทีมลงทะเลทันที เปลี่ยนความสนใจ ไม่นาน พี่เทียนฉีก็จับปลาหินลายตัวใหญ่ได้หนึ่งตัว จากนั้นก็ทำแฮตทริกต่อเนื่องอีกครั้ง ทางเชื่อมทุกทิศโชคดีมาเยือน การเล่นระดับเทพ ต่อมาพี่หลางก็เริ่มต้นได้แล้ว จับปลาแซลมอนมาได้หนึ่งตัว หลังจากการเล่นที่ดูเดือด เหมือนเสือที่ลงสนาม ทั้งสองร่วมมือกันจับปลาได้แปด ตัว ซึ่งหนึ่งในนั้น ทั้งหมู่บ้านกินปลาฟูกุที่มีพระคุ้มครอง นำมาใช้เช็ดรองเท้าแทน อย่างไรก็ตาม วันนั้นพี่ชายที่ทำซุปหัวไชเท้ากับปลาทะเล แต่พี่ชายหลงปฏิเสธที่จะกินหัวไชเท้า เพราะเขาเชื่อมั่นว่า หัวไชเท้าคือต้นตอของการท้องผูก ต่อไป นี่คือช่วงเวลาการแสดงของสองนักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์ นายเด็กจ้านเจียงทำซุปปลาทุกครั้งเลยนะ เปลี่ยนรสชาติบ้างไม่ได้เหรอ ซุปปลาตอนนี้ทำออกมาไม่อร่อยขึ้นทุกที ซุปปลาของฉันนี่ไม่อร่อยขึ้นทุกที ตรงไหนที่มันไม่อร่อย หลายปีแล้วก็ยังรสชาติเดิมนี่ อย่าพูดมั่วทั้งที่ลืมตาอยู่เลย บางครั้งฉันก็หาสาเหตุของตัวเอง ฉันเกือบจะบ้าตายแล้ว โอ้คิคิอย่าทำแบบนี้สิ ซุปปลาของเธออร่อยมาก เพราะสองวันติดกันที่ปล่อยความจำไม่ได้ หลางเกอเกือบจะขึ้นสวรรค์ตรงนี้แล้ว แม้แต่ฝันก็ยังมีความสุขมาก คิดดูสิ เขาอยากเป็นนักรบสเปรย์มากแค่ไหน ถึงขนาดใช้ท่าไม้ตายในฝัน แล้วก็ฉีดสเปรย์ในชีวิตจริง แม้แต่เข้าห้องน้ำยังไปกันเป็นคู่ ใครจะสู้ได้ พอเฉียนชีกลับมาที่ที่พักก็เจอหลาง เปิดโหมดแลกเปลี่ยนกันแล้ว ดูเหมือนต้องทุ่มสุดตัวเพื่อเก็บเกี่ยวอาหารทะเล ชุดสามชิ้นจากฝั่งตะวันตก ถึงจะตอบสนองความต้องการของพี่หลางได้ ที่เขาว่ากันว่าทางเสฉวนยากลำบาก ตรงไปถึงแดนตะวันตกเลย หลังจากเดินทางไกลมาถึงอีกฝั่งของเกาะเล็กๆ นี้ เชื่อว่าน่าจะสามารถจับสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์บางตัวได้ที่นี่ ต่อไป ทั้งสองคนเริ่มภารกิจสำรวจเอลิซาเบธทันที สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือระหว่างการค้นหาหอยทรายใต้ทะเล เทียนชีเกอร์ได้ของขวัญสุดพิเศษ ดาบหลวงที่ลอยมาหา น่าจะเป็นของคนที่จมน้ำในทะเล หลังจากเก็บเกี่ยวอยู่พักหนึ่ง เทียนชีทั้งสองคน ได้หอยทรายประมาณ สามถึงสี่ กิโลและปลาหางเหลืองหนึ่งตัว แต่เมื่อกลับมาที่ที่พัก ปลาที่ยังไม่ตายนี้เริ่มมีกลิ่นเหม็น ตามทฤษฎีแล้วถ้ารองเกอร์กิน ปลาตัวนี้ได้มันจะกลายเป็นนักรบพ่นไฟ แต่เพื่อหลีกเลี่ยงการท้องเสีย เราจึงยอมแพ้ ต้องพึ่งการตกปลาในทะเลเพื่อสร้างปาฏิหาริย์ จริงๆ นะ พี่ซานเนียนที่โชคดีเสมอ ก็ได้ปลาตัวใหญ่เร็วๆ นี้ ขนาดใหญ่ขนาดนี้ พอที่จะทำสามเมนูหนึ่งซุปได้เลย ไม่นาน พี่เทียนฉีก็ไม่ยอมแพ้ตกได้อีกตัว ปลาหิน ยิ่งคลื่นลมแรงปลายิ่งแพงจริงๆ และต่อไปนี้ เธอกลายเป็นเทียนฉีเกอร์ จุดสำคัญที่พลิกแซงพี่ผีซิว บางครั้งโชคมาห้ามยังไงก็ไม่อยู่ นี่แหละคือความสุขของคนตกปลา แต่พี่หลางกลับไม่ได้อะไรเลยเป็นเวลานาน ถึงขั้นตกได้โลกใบนี้ ตอนแรกคิดว่าผลแพ้ชนะชัดเจนแล้ว ใครจะคิดว่าเขาจะทำคะแนนได้อีกครั้ง เลยเกิดการแข่งขันตกปลาขึ้นระหว่างสองคน ได้ปลาตัวใหญ่ถึงเจ็ด ตัว หวังว่าหลังจากกินอาหารมื้อนี้เสร็จ พี่ลองจะใช้ทฤษฎีพิทาโกรัสปลดปล่อยความจำได้ คืนนี้เป็นอาหารมื้อใหญ่ที่สุดตั้งแต่ขึ้นเกาะมา ถ้าวันนี้มีเครื่องดื่มสักหน่อยละก็ คงจะฟินสุดๆ ชาติหน้าฉันมี เธอก็มี เหล้ากลิ่ว กินปลามะนาว เนื้อนุ่มขาวๆ ยังมีอีกสองชุด ให้คุณ คุณกล้าตบฉัน ตั้งตัว ดูเหมือนว่าเทียนชีเน้นเรื่องการตอบแทนกันและกัน คืนให้หลางด้วยการตบเบาๆ วันที่เจ็ดยิ่งตลก สองนักแสดงออสการ์ถึงกับคารวะดาวตลก เฮ้ จะไปไหนนะ ไปเข้าห้องน้ำไง ไม่กลับไปได้ไหม ไม่กลับไปก็จับฉันไว้สิ โอเคงั้นไปเลย พวกนายยังจะไปหรือเปล่า กลับไปหรือยังล่ะ ฟงเลอร์นะต่อไปนี้ พี่ชายผู้รายงานสภาพอากาศจะมีแผนอะไรใหม่อีกไหมนะ